ความเป็นไปได้ยากพิกุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปัตพีนั้นข้างไหนจะมากกว่ากันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปัตพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่าฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้เป็นของมีประมาณน้อยฝุ่นนั้น เมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปตาพีย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งส่วนเซี่ยวพิขูทั้งหลายอุปมาณนี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นสัตว์ที่จุดติจากนรกไปแล้วจะกลับไปเกิดในหมู่มนุษย์มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุดติจากนรกไปแล้ว,กล,ก,ลว,ก,ก,ลวกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มีมากกว่าโดยแท้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าพิกุทั้งหลายข้อนั้นเพราะความที่สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัตจทั้งสอริยสัจสี่อย่างไรเล่าสี่อย่างคืออริยสัตจคือทุกข์อริยสัตจคือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์อริยสัตจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อริยสัจคือทางดำเนิน ให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกขพิขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุก์เป็นอย่างนี้เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกขเป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปตพีนั้นข้างไหนจะมากกว่ากันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปัตพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่าฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้เป็นของมีประมาณน้อยฝุ่นนั้นเมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปตพี ย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งส่วนเซี่ยวทิ่ขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นสัตว์ที่จุดติจากนรกไปแล้วจะกลับไปเกิดในหมู่เทวดามีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุดติจากนรกไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าภิกุทั้งหลายข้อนั้นเพราะความที่สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัตว์ทั้งสอริยสัตว์สี่อย่างไรเล่าสอย่างคืออริยสัตว์คือทุก์อริยสัตว์คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกอริยสัตว์คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อริยสัตว์คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุก ภิขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกขเป็นอย่างนี้เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกขเป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกขเป็นอย่างนี้ดังนี้